ผู้เล่นเกมกำลังตื่นเต้นที่จะได้พบกับซีรีส์ Hyrule Warriors ภาคใหม่ Hyrule Warriors Age of Imprisonment พร้อมเผยโฉมตัวละครใหม่ สอง ตัวก่อนวันจำหน่ายอย่างเป็นทางการ นี่คือข่าวดีสำหรับแฟน ๆ ที่รอคอยอย่างใจจดใจจ่อ ก่อนวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นวันจำหน่ายเกม Nintendo และ Koei Tecmo ก็ได้เผยแพร่เทรลเลอร์ใหม่และเปิดเผยตัวละคร สอง ตัวที่จะมาเสริมทัพในภาคนี้คือ Calamo และ Mysterious Construct Calamo เป็นโคร็อคจอมแก่นที่มีความสามารถในการเดินทางไปทั่วไฮรูลเพื่อหาบ้านข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครนี้ยังไม่มาก แต่หลายคนคาดว่าเขาอาจเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญในภาคนี้ ส่วน Mysterious Construct นั้นเป็นหุ่นยนต์ลึกลับที่สามารถแปลงร่างได้ ซึ่งการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครนี้ทำให้เกิดความสงสัยว่าอย่างไรเขาจะมีความเชื่อมโยงกับลิงก์และอะไรคือความลึกลับของตัวละครนี้ นี่คือจุดที่ทำให้ภาคนี้มีความน่าติดตาม Age of Imprisonment เป็นภาคที่ สาม ในซีรีส์ Hyrule Warriors และเป็นภาค Canon Prequel ของจักรวาล The Legend of Zelda ผู้เล่นจะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสงครามผนึกที่เซลดาและ Sages ต้องรวมพลังกับพันธมิตรหลายๆ คนเพื่อต่อสู้กับกานอนดอฟ การเผยแพร่ตัวละครใหม่ๆนี้ทำให้รายชื่อตัวละครที่ยืนยันแล้วมีอย่างน้อย สิบเอ็ด ตัว ซึ่งรวมถึงตัวละครที่แฟนๆ รู้จักกันอยู่แล้วเช่น Zelda Rauru โซเนีย ไมเนอรุ คีอและอดีนอกจากนี้ยังมีการเผยโฉมนักรบโซราลึกลับที่ยังไม่ได้เปิดเผยชื่อออกมาทำให้ความตื่นเต้นเพิ่มมากขึ้น แฟนๆ กำลังตั้งหวังเปิดตัวเต็มรูปแบบของ Hyrule Warriors Age of Imprisonment บน Nintendo Switch สอง ในเดือนพฤศจิกายนนี้ การเปิดตัวนี้จะเป็นการเปิดตัวที่น่าติดตามพร้อมกับความตื่นเต้นในการรอคอยตัวละครที่ยังไม่ได้เปิดเผยชื่อออกมา แหล่งที่มา เกมแรน เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เกมแรน ดอท คอม สแลช ไฮรู ขีด วอริเออร์ส ขีด เอ ขีด ออฟ ขีด imprisonment ขีด new ขีด characters ขีด review ขีด zelda slash แต่ที่น่าสนใจคือจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวละครที่ยังไม่ได้เปิดเผยชื่อนี้ จะเป็นตัวละครที่สำคัญหรือไม่ อย่าลืมติดตามข่าวสารและแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น มีความเห็นอย่างไรกับตัวละครใหม่ๆ และความคาดหวังของคุณต่อภาคนี้